สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวลีลาวดีศรีสุขสาม อยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มาจากโรงเรียนละหารวิทยา วันนี้จะมาเล่านิทานเรื่องกล่องข้าวน้อยค่าแม่ ขอเชิญทุกท่าน รับชมและรับฟังได้เลยค่ะ จะกล่าวถึงนิทานพื้นบ้านไทย อยู่ไม่ไกลแดนดินถิ่นอีสาน ต่างเล่าขานเลื่องลือเป็นตำนาน ผ่านวันวานสืบทอดมามิจากจร เจดีย์ใหญ่สูงเด่นเป็นสง่า ขนตากหนาสร้างขึ้นเป็นอนุสรณ์กล่องข้าวน้อยข้าแม่ไม่อาทร อาลัยวรโศกาน้ำตานอง ขอเรียงร้อยถ้อยคำเป็นบทกลอน ช่วยชี้สอนหมู่มวลมิตรไทยทั้งผอง ยะโสธรยกสถานบ้านตาดทอง เป็นคันลองกตัญญูสู่ความดี ครั้งหนึ่ง เมื่อหลายร้อยปีที่บ้านตาดทอง จังหวัดยะโสธร ในช่วงฤดูฝนจะมีการเตรียมปักดำกาข้าว ทุกครอบครัวจะออกไปไถนาเพื่อเตรียมการเพาะปลูก ครอบครัวของชายหนุ่มคนหนึ่งกำพร้าพ่อ เขามีชื่อว่า นายทอง นายทองเป็นชายหนุ่มที่มีนิสัยวู่วามเอาแต่ใจตนเอง เขาอยู่กับแม่ซึ่งเริ่มแก่ชราแล้ว วันหนึ่งเขาได้ออกไปทำงานแต่เช้า แม่จ๋าแม่ ฉันไปนาก่อนนะ เดี๋ยวจะสาย เออ ทองไปเถอะลูก เดี๋ยวสายๆแม่จะเอาข้าวไปให้นะลูก ทุกครั้งที่ลูกชายตื่นแต่เช้าออกไปนา ผู้เป็นแม่จะจับหุงหานึ่งข้าวเหนียว ใส่กล่องข้าวน้อย และขนหาบไปให้ลูกชายทุกวัน วันหนึ่ง ลูกชายได้ออกไปทำนานานอยู่จนสาย ตะวันขึ้นสูง รู้สึกเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียมากกว่าปกติ หิวข้าวมากกว่าทุกวัน ปกติแล้ว แม่ผู้ชราจะนำข้าวมาส่งให้ในทุกวัน แต่วันนี้กลับมาสาย เพราะไปทำบุญที่วัดก่อน แสนยินดีปรีดาเป็นยิ่งนัก ต่างชวนชักไปทำบุญงานกุศล กล่องข้าวน้อยข้าแม่ ไม่อับจน แม่จะเตรียมอาหารภาษาจน ของหมู่ชนฟังธรรมสร้างความดี ในดวงจิตคำหนึ่งคิดถึงลูก เจ้าบุญปลูกลูกของแม่คงหมองสี แม่จึงรีบออกจากวัดไม่ช้าที ไม่รอรีรีบกลับบ้านเข้าในครัว ทองมองดูหนทางแม่ส่งข้าว สุดเกินก้าวอ้างว้างกายถดถอย ตามนาคอยจนตะวันบ่ายขึ้นคล้อย หน้าละห ยเฝ้ามองหารอแม่มา โถ่เอ้ยทำไมแม่ไม่มาอีกฉันหิวข้าวจะตายอยู่แล้ว ไอ้ทุยไปไถนาไป แม่จึงรีบเดินทางมากลางนา สุดสายตาเจ้าทองร้องเรียกหา อย่ารอช้าทางไกลใกล้เข้ามา หาบุญบ่าของแม่เหลือกำลัง ต่างเดินบ้างวิ่งบ้างทางขดเคี้ยว หลายทางเลี้ยวล้มลุกเจ็บแผ่นหลัง ถึงเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าไม่หยุดยั้ง สุดจะนั่งยืนตรงแทบหลงทาง ฝ่ายเจ้าทองเห็นแม่แสนดีใจ ตรงเข้าไปหาแม่แล้วถากถางข้าหิวข้าวตาลายไม่เห็นทาง แม่จึงวางอาหารลงไปตรงหน้า สองมือแม่หยิบยื่นกล่องข้าวน้อย มือก็ค่อยสั่นชาทั้งซ้ายขวา เพราะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าตามทางมา เพื่อลูกยาอิ่มท้องตอนกลางวัน โถ่เอ้ยแม่ทำไมเพิ่งมา ฉันหิวข้าวจะตายอยู่แล้วทำไมแม่มาช้าจัง แม่ก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะลูกที่มาช้า พอดีแม่เพิ่งทำบุญที่วัดเสร็จ เสร็จจากวัดก็รีบมานี่แหละ ทองไม่คิดด้วยความโมโหหิว ทำหน้านิ่วเมื่อมองเห็นกล่องข้าวน้อย มีนิดเดียวในกล่องเฝ้ารอคอย รสอร่อยคงจะไม่ได้ลิ้มลอง สองมือทองหยิบแอกก็ฟาดไป หนักเท่าไหร่ไม่รู้มือทั้งสอง มีนิดเดียว มือทั้งสอง แล้วร่างแม่ก็ล้มฟุบลงไป แล้วเจ้าทองก็กินข้าวสำราญใจ ข้าวในกล่องทานเท่าไหร่ก็ไม่หมด ใจจ่อจดสติคืนหันกลับหลัง ร่างของแม่นอนกับคูนาหมดกำลัง เรียกกี่ครั้งแม่ไม่ฟื้นคืนกลับมา แม่ แม่จ๋า แม่ แม่ฟื้นขึ้นมาสิแม่ สองมือลูกโอบอุ้มเข้าร่างแม่ชำเลืองแลมองดูชะเง้หา แล้วกอดจูบร่ำไห้เศร้าโศกา นองน้ำตาแม่ไม่ฟื้น แม่จ๋า แม่ ฉันขอโทษ ฉันทำผิดไปแล้ว แม่ตายเพราะฉัน ฉั ฆ่าแม่ ฉันไม่ได้ตั้งใจ แม่ฟื้น
เจ้าก็หลงผิด ก็
เจดีย์กองข้าวน้อย ขอย้ำเตือน เปรียบเสมือนคุณธรรมนำสั่งสอน มาตุฆาตฆ่าแม่สิ้นมวยมอน สุดอาวรณ์อนุสรณ์สร้างคนดี รุ่นลูกหลานกล่าวขานบรรพชน ลูกทุกคนควรใคร่ถึงเหตุผล ดังคำสุภาษิตกล่าวไว้ว่า มะภูเวสะภูริสานามกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวที เป็นสิ่งสำคัญของคนดี ขอบคุณค่ะ